มาดูเรื่องของนางแบบสาวท่านหนึ่งนะคะ ก็ไปถ่ายแบบนะคะ แต่ปรากฏว่าเธอก็สังเกตเห็นอะไรแปลกๆในห้องน้ำก็เลยถามช่างภาพนะคะ ช่างภาพก็บอกว่าไม่มีอะไร แต่จริงๆมันมีอะไร ก็คือมีกล้องแอบถ่ายอยู่ในนั้น
โอ้อันนี้น่ากลัว
ใช่พอจับได้คาหนังคาเขาแบบนี้ในที่สุดก็ยอมรับค่ะ
มีเรื่องสงสัยเนี่ย มันคือกล้องหรือเปล่าเนี่ย
ไหนอะไม่รู้เหมือนกันเหรอ ขายของที่ร้านเหรอ
หนูอะถอดกางเกงในด้วยตะกี้
เขาบอกนาฬิกาวัดอุณหภูมิห้องอะ
หรอ วันนั้นอุณหภูมิห้องเอามาอยู่ในห้องน้ำทำไม
ไม่รู้ว่าเหมือนกันพี่บอกเขาว่าเดี๋ยวขอเก็บไปเช็คก่อนแล้วกัน
เฮ้ย จริงปะเนี่ย
เขาบอกเช็คได้เลยครับ
นี่พี่นัทตั้งอะไรให้พี่นัทหรือเปล่าเนี่ย
ไม่เป็นไร
นี่เป็นคลิปหลักฐานนะคะจากกล้องวงจรปิดในสตูดิโอแห่งหนึ่งแถวสุทธิสารค่ะ
ครับ
เหตุการณ์ก็คือนางแบบสาวผู้เสียหายสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติในห้องน้ำระหว่างที่กำลังเปลี่ยนเสื้อผ้า ก็เลยพยายามสอบถามเนี่ยพี่นัทเนี่ยในนัทช่างภาพใช่กล้องเปล่า
ช่างภาพ เออ
แต่ว่าในนัทปฏิเสธอ้างว่าถาม เจ้าของสถานที่แล้ว เป็นแค่นาฬิกาวัดอุณหภูมิ